สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งหน้าจอ HR-V ตัวล่าสุดนะครับ 2022 นะครับ เราทำความสะอาดหน้าจอนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นแผ่นตัวนี้นะครับ เป็นแผ่น กาวนะครับ แปะเข้าไปที่หน้าจอจุดที่มันมีคราบฝุ่นนะครับ จุดที่มีคราบฝุ่นเราก็แปะให้ทั่วนะครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ ก่อนติดตั้งครับ เราจะมีแผ่นกาวชิ้นเล็กๆ3จุดนะครับ3ชิ้น เราก็แปะไว้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับสองฝั่งนะครับ แล้วก็เราก็จะมาไล่ดูว่ามันมีคราบฝุ่นหรือเปล่า ถ้ามีคราบฝุ่นเราใช้แผ่นกาวตัวนี้แปะได้ครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ หน้าจอเราจะมีทั้งหมด2ฝั่งนะครับแผ่นฝั่งที่1ก็คือเป็นตัวสีแดงนะครับ แผ่นที่2คือเป็นตัวสีฟ้านะครับสีน้ำเงินนะ ทีนี้เราก็จะต้องเราก็จะ แกะแผ่นที่1ออก แล้วก็เอาแผ่นที่1เข้าไปเลยครับผม
ได้ก็
นี่นะครับเราก็จะเหลือเป็นฟองอากาศใหญ่ๆไว้อย่างนี้ เวลาเราไล่งานจะง่ายครับ
ตัดเลยทีมัน ตัดเลยว่ะ
แล้วก็เราก็ใช้เป็นตัวยางรีดนะครับรองกับตัวผ้าครับ แล้วก็ไล่เก็บในส่วนที่มันเป็นคราบฟองอากาศนะครับ ก็จะไล่ออกให้หมดก่อนนะครับ ทีนี้ เราจะแกะแผ่นปกป้องตัวที่2ออกนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โอเคครับทีนี้เราก็จะมาไล่ดูว่าจุดไหนที่มันมีพวกฟองอากาศอย่างตัวนี้นะครับ มุมเล็กๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะไล่ออก เข้าไปตรงนี้ฮะทีนี้ถ้าเราเช็คดูงานละเอียดเรียบร้อยนะครับ ไม่มีพวกฝุ่นพวกอะไรก็ เราก็แปะแผ่นกาวที่เราแปะเข้าด้านในหน้าจอออกนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้แล้วก็มาไล่ดูฝั่งนี้ครับ
โอ้ดีกว่า
ทีนี้เราก็จะไล่
ทำไมผมไม่ได้กินเลยว่ะเมื่อคืน
โอเคเรียบร้อยครับผม
กินแต่กุ้งปลาหมึกหมด